เขาเขาอยู่ในป่าสี่สิบกว่าปี
เอาปืนถือปืนอ่ะ นี่ การต่อสู้ที่อังกฤษ
ผมเดินทางเข้าสู่สนามบินหาดใหญ่ในช่วงเช้าของวัน และเป็นช่วงเวลาที่ผมได้ติดต่อรถตู้จากสนามบิน เพื่อตรงเข้าสู่จังหวัดยะลา ซึ่งนี่คงเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เดินทางเข้าสู่จังหวัดยะลาเพียงลำพัง ในการเดินทางครั้งนี้ ผมมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาเก้า ซึ่งก็คงต้องใช้เวลาเดินทางอีกเกือบสี่ชั่วโมง การเดินทางเข้าสู่เขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มักจะให้ภาพที่แปลกตาอยู่ตลอดเส้นทางสำหรับคนต่างถิ่นที่ได้เดินทางมาเยือน และนี่คงจะเป็นอีกหนึ่งในหลาย ๆ ความรู้สึก ในทุกๆ ครั้งที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวยังเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งผมก็เริ่มที่จะคุ้นชินไปบ้างแล้ว
ครับผม เก้าใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ เดี๋ยวไปกันเลยใช่ไหมไปกับพี่ไปกับผมสองคนใช่ไหม
มีมีมีอีกสามคนที่นกที่ ไอ้น้ำตา
อ๋องั้นเราไปกันสองคนก่อนแล้วไปรับอีกสามคน
และผมก็ได้ต่อรถของชาวบ้านพื้นที่ที่ได้ติดต่อไว้
Tak ada siapa dinas. Kau nak nak tengok lu ni dia muak orang ni orang tu. Duk kata nak beli lah pas muak orang jalan ni.
พี่ชื่ออะไรครับ
เซเซ
เซเหรอพี่
นาเซ
นาเซเหรอ
ครับครับ
มันมีคำแปลไหมพี่นาเซเนี่ย
นะก็
<laughs> หรือว่าเป็นแค่ชื่อเฉยๆอ๋อไม่เคยได้ยินคนชื่อนาเซเลยพี่
ไม่ไม่แค่ชื่อ ครับครับครับ ครับครับเซเซ
<laughs> อ๋อครับ เราไปบานังสตานี่สัก กี่นาทีได้
นี่ประมาณ ก็ครึ่งชั่วโมงได้
แถวนี้ก็มีด่านตลอดนะพี่เนาะ
มีมี
<laughs> มีเสียวๆไหมพี่อยู่ยะลาเนี่ย
โอ้
แล้วพี่เคยเจอไหม
ครับ
ว่า
แต่ว่าไม่เคยนะ
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคย
เออพี่คนยะลาเหรอไม่เคยเจอเนาะ
ไม่เคย
เออ
รถแล่นเข้าสู่ตัวอำเภอบานังสตา อำเภอที่เหมือนจะคุ้นหูเพราะได้ยินในข่าว ซึ่งจากภาพตรงหน้า ทั้งอำเภอบานังสตาและตัวเมืองยะลา ก็ดูจะเป็นตัวเมืองที่คึกคักไม่ต่างไปจากจังหวัดอื่นๆ ซึ่งก็ไม่ทำให้ผมแปลกใจสักเท่าไหร่ ที่ภาพจำในสื่อกับภาพความเป็นจริงนั้น จะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันเสมอเมื่อได้เดินทางมาสัมผัสด้วยตัวเอง และผมก็ได้เดินทางมาถึงยังหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาเก้าในช่วงเที่ยงของวัน
ส่วนใหญ่เขาก็มากันเป็นกลุ่มนะพี่นะ
อ่าบางบางบางทีเขาก็มาสามคนสองคนอะไรหนึ่งคนก็มาเยอะครับเราต้องเดินจากจุดเริ่มเดินเนี่ยเดี๋ยวเรานั่งรถกระบะไปก่อนครับ
ครับ
ผมได้พบกับหลิงปิง ไกด์ท้องถิ่นที่เป็นลูกหลานของกลุ่มมาลายาในอดีต หรือที่หลายคนเคยเรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ที่เคยหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าฮาลาบาลาเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
ก็พื้นที่ที่ป่าลำลาที่เขาเดินเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่าเนี่ยมาตั้งแต่ปีตั้งแต่สองห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ก็คืออยู่ในป่าเนี่ยไม่มีไฟฟ้าไม่มีเอาอาหารการกินซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราไปถามอากงอาม่าในชุมชนเนี่ยเขาก็ต้องใช้ชีวิตที่แบบต้องพึ่งพาอาศัยในการล่าสัตว์
ผมลงจากรถที่หน้าทางเข้าไปยังน้ำตกฮาลาซะ สถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติสูง และยังเป็นที่อยู่ของเหล่านกเงือก ซึ่งในบริเวณที่ไม่ห่างออกไปก็ยังเป็นที่พำนักของเผ่าซาไก สภาพของป่าเป็นป่าดงดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ รายล้อมไปด้วยต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ ตามแบบฉบับความอุดมสมบูรณ์ของป่าใต้
เริ่มที่จะมีทากแล้วใช่ไหมพี่แถวนี้
มีมีมีมันก็มีอยู่
มันมีตลอดเส้นเหรอพี่
แต่มันช่วงนี้มันก็มีไม่ไม่ไม่เยอะแล้วนะเพราะว่าคนเดินบ่อยๆจริงๆมันก็กระจายเริ่มเริ่มหมดไปแต่มันมี
มันจะไม่ไม่เยอะมากเนาะ ครับ
ตัวเล็กๆเลยก็มี
คือมีต้นไม้แดงๆน่ะเหรอ
ใช่ใช่ตรงนั้น
อ๋อขึ้นไปช่องนั้น
เราเราจะเห็นช่องมันชัดมากเลยพี่สังเกตไหมอ่า
อ่าใหญ่ๆ คือมันจะเหมือนมี พวกสัตว์มา
สัตว์ใช่ใช่สัตว์พวกหมูปงหมูป่าพวกเก้งอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะลงมาตัวหน้าผมก็เคยเจอเดี๋ยวเราเดินผ่านตรงนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเห็นร่องรอยรอยเท้ามันเลย
ในเส้นทางที่ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้สูง ก็ยังพอจะได้เห็นโป่งดินที่สัตว์ลงมาหากิน หรือศูนย์รวมของสัตว์หลายๆชนิดอย่างลำธารที่เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำสำคัญอย่างแม่น้ำปัตตานี ความหลากหลายทางชีวภาพที่ได้พบเห็น เป็นสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในจังหวัดยะลา สถานที่ที่หลายคนออกจะไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ ว่าจะเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างปลอดโปร่งจิตใจได้ และเมื่อเดินในเส้นทางมาได้กว่า สอง ชั่วโมง เสียงของน้ำตกก็ดูจะดังชัดหูมากขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่ผมได้พบกับน้ำตกฮาลาซะ ภาพตรงหน้าคงจะเกินความคิดที่ได้หวังไว้ สายของน้ำตกที่ไหลลงมาจากชั้นหิน ดูยังไงก็น่าจะเป็นสถานที่ที่หลายคนควรจะได้พบเห็น แต่สิ่งที่น่าแปลกในการท่องเที่ยวของเขตสามจังหวัด กลับต้องถูกซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่สงบ และซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านพื้นที่หลายคนก็ยังไม่เคยได้พบเห็น รถกระบะแล่นออกจากป่ากับสายฝนที่ตกลงมาอ่อนๆ ทิศทางข้างหน้าที่ได้มุ่งตรงไป นั่นคือการล่องเรือเข้าสู่ป่าฮาลาบาลา ผืนป่าฮาลาบาลา น่าจะเป็นป่าในอุดมคติของนักท่องธรรมชาติหลายๆคน ที่ต้องการพบเห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าทางภาคใต้ของประเทศไทย หรือเสียงของนกเงือกที่บินกันมาเป็นกลุ่ม หลายครั้งที่ผมรู้สึกอยากเดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดยะลา เพราะความเชื่อมโยงบางอย่างของผมที่ได้ติดตัวมา ที่เป็นเรื่องเล่าของพ่อผมที่ได้เกิดในจังหวัดยะลา น่าเสียดายที่หลายครั้งการกลับมายังบ้านเกิดต้องถูกยกเลิก เพราะข่าวร้ายที่มักจะเกิดขึ้นในจังหวัดนี้ จึงทำให้ดินแดนแห่งนี้ดูจะเป็นแดนสนธยา ที่กลุ่มคนที่จะได้แวะเวียนมาท่องเที่ยวนั้น อาจจะไม่ใช่วัยรุ่นสักเท่าไหร่ ซึ่งก็คงจะไม่แปลกเพราะสื่อในเชิงลบ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น กลุ่มนักท่องเที่ยวในปัจจุบันที่ได้เดินทางมา ก็จะหนักไปในกลุ่มคนที่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีขึ้น ซึ่งทำให้ดินแดนแห่งนี้ไม่แออัด และยังคงรากของธรรมชาติไว้ได้ดีกว่าที่ไหนๆ น้ำที่เย็นฉ่ำของลำธารและฝูงนกเงือกที่บินตัดผ่านป่า เป็นยามเย็นภายในป่าฮาลาบาลา ที่พอจะทำให้ผมรู้สึกได้ว่าโชคดีแค่ไหนที่เราจะมองข้ามเรื่องร้ายภายในไม่กี่จุด และเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พบกับข้อดีทั้งหมด ที่คงจะมีแต่ผู้ที่ได้เดินทางมาสัมผัสเท่านั้น ที่จะได้เรียนรู้ดินแดนแห่งนี้ไปอย่างช้าๆ และในระหว่างทางที่เรากำลังกลับหมู่บ้าน เราก็ได้พบกับไผ่ที่เป็นชาวเผ่าซาไก หรือถ้าเรียกให้ถูกต้องก็คือโอลังอัสรี ซึ่งพวกเราไม่ควรเรียกเขาว่าซาไก เพราะจะเป็นความหมายที่ไม่ดีในเรื่องของการตกเป็นทาสซะมากกว่า ผมกลับมาที่ชุมชนหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาเก้า ชุมชนที่รัฐบาลจัดให้เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย เพราะความขัดแย้งในการทำศึกสงครามในอดีตของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ซึ่งในปัจจุบันเราทุกคนก็ต่างเป็นประชาชนชาวไทยเช่นเดียวกัน แต่ก่อนเรื่องราวทั้งหมดจะเดินทางมาถึงยังจุดนี้ได้ อาแปะชาวมาลายาในร้านของชำภายในหมู่บ้าน ก็เล่าเรื่องราวในอดีตของพวกเขาก่อนที่ร้านจะปิด
ตอนอยู่ในป่าเนี่ยมันคือยังไงฮะคือแบบออกมาไม่ได้เลย
ไม่ใช่ว่า ออกมาไม่ได้ แต่ว่า บางคนว่าอยู่ข้างในก็มีธุระอยู่อยู่อยู่งานอยู่ ข้างนอกก็มีงานอยู่
อ๋อ ข้างในมีงานอะไรฮะ
เราเอาฝัง ซื้อของเข้ามาใช่ไหมอ่ะเราฝังตีนทุกอย่าง
ครับ ครับ
ฝังตีนแล้วก็กว่าทหารเข้ามาเราไม่มีซื้อของไม่ได้อ่ะแล้วก็ก็ฝังตีนก่อน
อ๋อ
แล้วก็บางทีทหารได้เข้าเข้ามาเราก็ต้องวางระเบิด
อ๋อเพื่อไม่ให้เขาเข้ามา
อ่าใช่ไหมเราจริงๆเราครั้งแรกเราเราสู้กับคุณอังกฤษ เราต้องอิสระต้องมาเลอ่ะเราเราก็สู้กับเขา
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
แต่ว่าเขาใช้อะไรเขามี
แล้วสู้กับเขาทำไมฮะคนอังกฤษมาเลย
เขาเขามาเลไม่ใช่ของอังกฤษแหละแล้วมาเลก็คนมาเลแหละใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็สู้กับเขาว่าไล่เขาออก
ไล่อังกฤษออก
อ๋อไล่อังกฤษออกอ่า
แล้วสำเร็จไหมฮะลุง
สำเร็จแล้วสุดท้ายเราอิสระแล้วมาเลแต่ว่าเราเราสู้กับเขา
อ๋อ
เราสำเร็จแล้วแต่ว่า
ครับ
นี่รัฐบาลไม่ให้เราลงไป
รัฐบาล
รัฐบาลมาเลยไม่ให้เราลงไปไม่ให้เราลงเขาว่าถ้าคุณลงไปได้เราต้องขังคุกทุกคนเลย มันเลยอย่างนั้นเราไม่ยอมเลยไม่ยอมก็สู้สู้ต่อเลยอย่างนี้แหละ
อ๋อ ทีนี้เราเลยสู้กับมาเลแทน
อ่าใช่สุดท้ายเราสู้กับมาเลย
แล้วมันจบยังไงอะลุง
สุดท้ายสุดท้ายรัฐบาลไทยก็ต้องทหารสู้กับเรา นานเลย
นาน
หลายหลายสิบปีก็
อ๋อ
ใครชนะก็ไม่เขาก็ไม่ชนะเราก็ไม่ชนะ
เขาไม่ใช่ที่อ่า
แต่ว่าเขาคิดไปคิดมาเขาคิดว่า ต้องเจรจาดีกว่าแต่ว่า
แล้วเขามีกฎไหมว่าห้ามมีลูกเพิ่มอะไรในนั้นด้วยหรือว่ามีได้
ถ้าจริงๆเราเราไม่ห้ามมีลูกไอ้ห้ามมีลูกแหละ
อ่า
ทำไมทำบางทีเราถ้าเราอยากจะสงความอะไรอ่ะ
ครับ
ถ้ามีลูก จะทำยังไงผมครอง
อ่าแล้วเด็กเกิดมาในในในสงครามด้วย
เป็น อ่า อ่าไม่ไม่ได้แหละ ผมความเราถ้าเราอยากจะทำอะไรไม่ได้ถ้าอยากเราจะไปอันนี้ไปก็ลำบากถ้าเขาร้องไห้
ครับ เออ
ก็ไม่ได้ใช่ไหม
เกมเออ ครับ
ถ้าปกติเราก็ไม่ให้มีลูกแต่ว่าถ้ามีแล้วเราก็ก็ต้องส่งไปออกไปข้างนอก
อืม แล้วลุงเคยต้องไปยิงกับเขาบ้างไหมฮะ
เคยเคย
แล้วแล้วเราใช้ปืนอะไร
เคย ผมเคยใช้อากา
อาก้า
ใช้อากา เอ็ม สิบหก อาก้า
แล้วเวลาเรายิงมันมีแบบสวนสวนเข้ามาใส่เราไหมแบบว่าแบบใกล้ๆเฉียดๆ
มีมีมีครับถ้าจริงๆอยู่ที่ไหนป่าไม่ไม่เหมือนส่งความอยู่ที่ข้างนอกแล้วรู้จริงๆปกติ สองฝ่ายใช่ไหมอ่ะ
ครับ
สิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรหรอ
อืม ยี่สิบเมตร
ถ้า
คือใกล้
ถ้าสามสิบเมตรก็มองไม่เห็นแล้วเลย
ๆอ่าครับครับ
ใช่ไหมป่าโดยที่คุณไปตรงป่าก็เห็น
อ่าครับ
สามสิบเมตรก็ หาย ตัวยากแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ลุงผมอยากรู้อย่างหนึ่งอย่าง อย่างลุงเคยผ่านพวกเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ไม่สงบที่แบบว่าไม่ไม่เข้าใจกันแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ย
อ่า
แล้วอย่างเงี้ยเรามาเจอในสามจังหวัดชายแดนที่เขาแบบ
อ่า
มีขัดแย้งกันอย่างเงี้ย
ใช่
อย่างเงี้ยเรากลัวไหมแบบ
ไม่ไม่กลัว
เราไม่กลัว <laughs> เอาล่ะ
ไม่กลัว
เพราะอะไรวะเราไม่กลัวเราก็เราเราก็มีเหมือนกันเราก็แน่
ใช่
<laughs> หรือว่าเราผ่านศึกมาจนเราพอจะมองออกหรือว่ายังไง
ใช่ เราชินนั่นแหละใช่ไหม
เราชินกับความเป็นสงครามอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ผมผมไม่รบกวนเขาแต่ว่าถ้าเขารบกวนเราเราก็ไม่ยอมแหละ
อ๋อแต่เขาก็ไม่คิดว่ารบกวนเราอยู่แล้ว
ใช่ไหม อ่าเราเราบอกเราบอกแล้วถ้าคุณไม่รบกวนเราเราไม่เกี่ยวเลย
อ๋อ
อ่าคุณสู้กับรัฐบาลคุณสู้เลยใช่ไหม
เอามันก็เป็นเป็นเรื่องของเขาใช่ไหม
อ่าคือเรื่องของของคุณเลยใช่ไหม
ครับ
เราเราแล้วนี้ลงมาแล้วเราไม่ยอมทำอะไรแล้วใช่ไหม
อ๋อ
เราเป็นชาวบ้านก็ดีแล้วแหละ
อ่าแล้ว
หากินแค่นี้
แล้วลุงมองมองแบบอย่างนี้ยังไงแบบว่าเห็นเขาแบบ สู้รบกันอยู่ทุกวันมันเหมือนเราไหมในวันนั้นอย่างเงี้ยมันเหมือนไหม
ไม่เหมือนเขาไม่เหมือนเลย
มันแตกต่างกันยังไงผมอยากรู้
เขาเขาต่างกันเป็นสมมติว่าเขา ไม่มีเป้าหมายอ่ะเขาจะทำอะไร
เขาไม่มี
เขาก็ไม่รู้ถ้าเราเราไม่เหมือนเนี่ยถ้าเราอยากทำอะไรก็ถ้าหัวหน้าบอกว่าคุณทำยังไงเราก็ทั้งหมดก็ฟังหัวหน้าพูดว่าเราอยากจะทำอะไรใช่ไหม
อืมครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าเป็นลุงสมัยก่อนคอมมิวนิสต์เนี่ยมันคือมัน control ได้
อ่า อ่าใช่คอนโทรลได้
คือเรามีหัว
ใช่มีหัว
เพื่อที่จะทำตามสิ่งนั้นแต่ตอนเนี้ยที่เราเห็นความไม่สงบเรารู้สึกว่ามันมันควบคุมไม่ได้
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะอาจจะมีคิดหลายหลายแบบใครอยากจะทำอะไรก็ทำแบบนี้นะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อตอนนี้มันเป็นรูปประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่เทอย่างเร็วนี้มันกับโบโลเนี่ยเขาไม่เหมือนเราหรอกแต่ว่าเขาผมคิดว่าเขาไม่มีเป้าหมายหรอกดูสิ
ครับ อ๋อ
ถ้าชาวบ้านเราฆ่าไม่ได้
ครับ
เหมือนกับเราถ้าอยู่ที่ไหนบาทใช่ไหมเราชาวบ้านต้องคุ้มครองเขา
อืมครับ
ชาวบ้านแหละ
ชาวบ้านต้องมาช่วยคุ้มครอง
ถ้าคุณ ถ้าชาวบ้านคุณก็ไม่คุ้มครอง
ครับ
คุณเข้าป่าทำอะไร
อืม
ใช่ไหมไม่มีเป้าหมายรู้ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมสุดท้ายคุณแพ้แน่นอน
อืม ในช่วงเวลาเช้ามืดของวันรุ่งขึ้น เรื่องเล่าของอาแปะในยามค่ำคืน ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของผม ในขณะที่ออกเดินทางไปชมทะเลหมอกหน้าลานหินโยก ความขัดแย้งที่เป็นเหมือนเพียงจุดดำในกระดาษขาว เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วในดินแดนแห่งนี้ แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้าของผมในขณะนี้ ก็คงจะเป็นพื้นที่สีขาวที่เจือไปด้วยชาวพุทธและชาวมุสลิม ที่มีทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดเส้นทาง เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สงครามไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ ถ้าเราไม่หลงผิดไปกับสื่อที่พยายามขายข่าวให้พื้นที่แห่งนี้ เต็มไปด้วยสงครามที่เกิดจากผู้ก่อความไม่สงบเท่านั้น เพราะความขัดแย้งล้วนสะดุดตาผู้คนมากกว่าความสามัคคีเสมอ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนในพื้นที่ต้องแบกรับไปโดยเปล่าประโยชน์
เนี่ยถ้ากัดเลือดซึม อืม ไปดีกว่า
และแสงที่ปลายยอดเขาก็สาดลงมาให้ผมได้พบเห็น นั่นคือช่วงเวลาที่ผมได้เดินทางมาพบกับยอดของลานหินโยก และทะเลหมอกที่ลอยอยู่ตรงหน้า การออกเดินทางเพื่อแก้ไขภาพสมมุติที่ผู้อื่นมอบให้ ล้วนเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้พบกับอีกหลายมุมมองในชีวิต ที่เราสามารถเขียนจากความจริงที่อยู่ตรงหน้า มากกว่าที่จะหยิบคำพูดของใครมาประติดประต่อ ความรู้สึกเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายกันได้ครบถ้วน ทั้งต่อผู้อื่นและแม้แต่ตัวเราเอง ซึ่งณขณะหนึ่งที่เราอยู่ในช่วงพิเศษของวัน ช่วงเวลานั้นจะกลายเป็นสมบัติส่วนตัวให้กับชีวิต ที่จะมีความหมายทุกครั้งเมื่อได้นึกถึง หลังจากชื่นชมธรรมชาติจนฟ้าสว่าง ก็ได้เวลาที่ผมจะลงจากเขาเพื่อกลับหมู่บ้าน ก่อนที่จะได้รู้ที่มาของลานหินโยกจากชาวบ้าน
แบบเนี้ย
พรรคคอมมิวนิสต์เขาเข้ามาหลบที่นี่อ่ะ
เขาลาดตระเวนอยู่แล้วครับปกติเขาก็อยู่แถวนี้อยู่แล้ว
อ๋อลาดตระเวน อ๋อ
เขาก็บอกปากต่อปากกลายเป็นเรื่องพูดพูดกันแล้วก็ทีนี้เจ้าหน้าที่อุทยานก็มาสำรวจอีกรอบหนึ่งจากข่าวที่ได้ยิน
ครับ
เพิ่งเจอไม่กี่ปี
ก็เลยพบอีก
แต่ก่อนนี้จะชื่อว่าหิน
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่ามันเขาเคย
โยกหินโยก
อ๋อ
เล่ามาก่อนหน้านั้นนานแล้วในตอนนู้นตอนที่เขายังอยู่ในป่า
ก็ให้ ก็ให้ไอ้นั่นแล้วก็ให้ไอ้
ครับ คือมันก็น่าจะหลายสิบปีมากแล้วแหละที่เขาเรียกว่าพระเออเป็นอาจจะเป็นลานหินโยกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนั้นอ่ะมันมีหินหลายลูกเป็นลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้างมันสั่นพร้อมกันหมดไงครับลมมันแรงพายุมันมา
อ๋อ
เขาเดินไปเจอพอดีเขาก็งงสงสัยกัน
อ่าอ่า
ก็มาบอกบอกบอกคุยคุยกันแต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้แพร่หลายไงครับ
ครับ
ก็เพราะว่าเริ่มมีการท่องเที่ยวเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็สำรวจพื้นที่ไปเรื่อยแล้วก็เขาก็รู้ว่าตรงนี้มีเขาก็ไปสำรวจ
อืม อ๋อ
ก็ทำเส้นทางไป
และเมื่อกลับมายังหมู่บ้าน หลังจากร่วมกินอาหารเช้ากับทุกคนแล้ว ผมก็ได้พบกับคุณลุงอดีตพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ที่ดูเหมือนจะเป็นคนที่มีอายุมากที่สุดในหมู่บ้านนี้
ผมน่ะเกือบเก้าสิบแล้ว
ฮะ
อ่า
เขาลงมา
ดูน้ำหนัก
กำลังจะพูดเลย
ต้องสิบแล้วเนี่ย
นี่ดิ
ว่าหน้าผาก
เขาเขาอยู่ในป่าสี่สิบกว่าปีอยู่
ตึงมาก
อยู่ในป่าที่สี่สิบ
อืม
เอาปืนถือปืน
กว่าปี ครับ
อ่า นี่ การต่อสู้อินอังกฤษ
ลุงเลยกินเนื้อช้างไปแล้วสามสิบตัว
สามสิบกว่าตัวไม่ใช่สามสิบตัว
โอ้โห
ผมเองผมยิงหลายตัวแล้ว
แต่ว่าเราก็ต้อง
คนเองยิง
ต้องกินกันหลายคนนี่ใช่ไหมเพราะว่าช้างตัวหนึ่งกินได้หลายคน
โอ้ ถ้าได้ตัวหนึ่งช้างโอ้นี่ปัญหาง่ายแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่า แก้ไขปัญหาเยอะแล้ว เป็นอาหาร
ครับ
ก็เป็นอาหารการต่อสู้ผมคัดค้านจักรพรรดินิยมใช่ไหมอ่า ผม วันนี้ ผมก็รู้สึกไม่ไม่เสียใจแต่ก่อนผมก็รู้สึกไม่เสียใจ อ่า ผมไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่ไม่เสียใจ
ในชีวิตของคนเราหนึ่งชีวิตคงจะเต็มไปด้วยการเดินทางที่ยาวนาน ก่อนที่จะผ่านพ้นเรื่องราวจนทุกอย่างตกผลึก แต่คงจะไม่มีสิ่งไหนสำคัญเท่ากับว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจในชีวิตที่ผ่านมา นั่นเป็นข้อความสั้นๆที่ผมได้รับจากคุณลุงในหมู่บ้าน ที่ได้ผ่านสมรภูมิและเรื่องราวที่หนักอึ้งมาในอดีต และยังพูดด้วยรอยยิ้มว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่สนุกอีกช่วงหนึ่งของชีวิต นั่นคงจะเป็นการมองโลกของคนวัยเกือบเก้าสิบปีที่สะท้อนให้คนที่มีอายุเพียงน้อยนิดได้เห็นว่าเรื่องราวที่หนักอึ้งทั้งหมดคงไม่เคยมีน้ำหนักถ้าเราไม่เคยได้แบกไว้ หากแต่ปล่อยให้มันเป็นไปและเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกสิ่ง ในการเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาเก้าจังหวัดยะลา คงเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าจดจำและก็คงจะเป็นสิ่งที่คอยตอกย้ำให้กับชีวิตในภายภาคหน้าของผม หรือใครสักคนที่ได้ผ่านมายังหมู่บ้านแห่งนี้ ว่าชีวิตของเราควรจะได้เลือกเส้นทางที่ไม่มีอะไรจะต้องเสียใจอีกก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง